พ่อก็ไม่รู้จักคุณพ่อจิตรพลเท่าไหร่หรอก นะเพิ่งรับรู้ว่าเขาได้รับเลือกเป็นเจ้าคณะมหาไถ่ ภารกิจที่สองเจอกันก็นี่แหละนะ เชิญเลย เชิญให้มาทำพิธีกรรมในวันนี้ พอพูดปุ๊บพ่อก็รับปั๊บ ถ้าว่างก็รับทันที แล้วก็ยินดีมานะ ในส่วนหนึ่งก็ตามที่บอก ก็เคยเป็นประธาน ในการสอบสวน แล้วก็ทำทันที แต่ว่าคณะพระมหาไถ่ในยุคนั้น พ่ออภิสิทธิ์ไม่รู้จะทำยังไง ไม่มีบุคลากร แล้วไม่มีตัวอย่างเกิดขึ้นในประเทศไทย ก็ขอความอนุเคราะห์ จากทางสภาพระสังฆราช สภาพระสังฆราชก็สุดท้ายตอนนั้น พ่อก็รับ เป็นหัวหน้าคณะ แล้วก็เรียก นักกฎหมายทั้งหลายแล้วก็มาเริ่มดำเนินการตรวจ สอบสวน investigation และผลการสอบสวนนี่ก็ไม่ต้องไปตั้งศาลที่ไหนอีก ทางโรมก็บอกว่า มันสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วตัดสินเลย ว่าเป็นความจริง นะ ก็ เราก็ยังไม่รู้ว่าแล้วกระบวนการมันจะเป็นยังไง ที่สุดก็มาถึงวันนี้ เป็นเรื่องที่ดี แล้วก็จบ แบบ happy ending ไม่ใช่ปล่อยคาราคาซังจนเหี่ยวแห้ง แล้วก็คอยจนไม่ถึงไม่ไม่รู้จักสิ้นสุด ชีวิตไม่ได้เริ่มต้นใหม่สักทีหนึ่ง แต่วันนี้ก็ถือว่าทั้งสองฝ่ายร่วมมือกัน ที่จริงผมหวังว่าวันนี้จะเจออีกฝ่ายหนึ่งด้วยซ้ำไป ว่าในการดิ้นรนนั้นก็ไม่ได้มีความสุข เราทั้งหลายเป็นลูกของพระเจ้า เรามีวิธีการที่มันง่ายกว่านั้นไม่ต้องมาให้ใครมาบอกเราหรอก เรื่องมันง่ายๆอย่างนี้ เสียดาย นะ แต่ใครที่มาวันนี้ก็มีความสุขอย่างน้อยผมเห็นคุณช่วยก็เริ่มยิ้มได้ แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ยังมีอีกหลายกรณีครับ ที่พระศาสนจักรในแต่ละคณะ จะต้องดิ้นรนหาวิธีการ แต่วันนี้คณะพระมหาไถ่ก็ได้เริ่มต้นแล้ว ในการที่จะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ ตามที่พระสันตะปาปาตั้งแต่จอห์นปอลที่สองเบเนดิกต์ที่สิบหก แล้วก็เอาจริงที่สุดในฟรานซิส ไม่มีที่อยู่ในพระศาสนาจักร สำหรับคนที่ล่วงละเมิดทางเพศต่อผู้เยาว์และผู้เปราะบาง อันนี้ไม่ได้พูดลอยๆแต่ออกมาเป็นเอกสาร เพราะฉะนั้นทุกคน ต้องปฏิบัติ แล้วดีสำหรับโลก ไม่ใช่ดีสำหรับคาทอลิก ดีสำหรับโลก ใครก็ตามในโลกนี้ไปข่มเหงรังแก ไม่เป็นระดับชาติ ไม่ว่าเป็นระดับสังคม หรือว่า ปัจเจกบุคคล ไม่ดีทั้งนั้น เพราะฉะนั้นตั้งแต่สังคายนาวาระการที่สอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด พระศาสนจักรโดยสังคายนาวาติกันที่สองออกเอกสารมาเรื่อง Nostra Aetate ความสัมพันธ์คืนดีกันระหว่างศาสนิกชนทั้งโลก และสิ่งที่ควรประณาม เมื่อมีชาติใดชาติหนึ่งไปข่มเหงรังแกอีกชาติหนึ่ง พระศาสนจักรมีหน้าที่ต้องประณาม อยู่เฉยๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงประณามการแบ่งแยก การข่มเหงรังแกใดๆที่ไม่เป็นธรรมทุกชนิด ว่าเป็นการผิดต่อพระประสงค์ของพระเจ้า พระเจ้าสร้างเรามาให้แตกต่างกัน แต่เพื่อให้ช่วยเหลือกัน คนที่มีมากกว่าคนที่แข็งแรงกว่าจะต้องช่วยคนที่อ่อนแอกว่า ไม่ใช่ไปเอารัดเอาเปรียบ นี่คือท่าทีที่พระศาสนจักรแสดงออกมา ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ติดตามเรื่อยมาจนถึงพระสันตะปาปาองค์ปัจจุบัน เป็นความกล้าหาญมาก ที่เรายอมรับความจริง ว่า ทั้งในอดีตและปัจจุบัน จะมีสมาชิกของพระศาสนจักรไฮโคเดบางบางคนที่กระทำผิด ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลก เรื่องแปลกคือดื้อดึงดัน ไม่ยอมรับผิด แต่คนที่รับผิดนี่ก็คือคนปุถุชนปกติ และเราก็พร้อมที่จะให้อภัย แล้วเมื่อให้อภัยแล้วก็เกิดสันติสุข ดีกว่าเป็นสองเท่า ว่าปกติ เหมือนคนที่ทำเหรียญหายใช่ไหม ทุกวันไม่ได้คิดว่ามันมีเงินอยู่ตรงนี้ แล้วเราจะจำเป็นต้องใช้ แม้กระทั่งร้อยบาทมันหายไป แต่ หาแล้วเจอร้อยบาทวันนี้มันดีใจ ดีใจทั้งวัน สาอะไรกับการที่เราให้อภัยคน ทำได้เนี่ย เราเป็นคนเปี่ยมสุขมีบุญ นะ วันนี้ก็เป็นบุญของคุณโชยแล้ว และคนอื่นๆที่คิดว่าต่อไปจะต้องมาทำ แต่ผมคงไม่ได้รับเชิญให้ไปเป็นทุกเหยื่อทุกการกระทำนะไม่ไหว <laughs> แต่ก็ตั้งใจนะวันนี้ผมตั้งใจนั่งคัดเลือกทั้งๆเวลาผมเนี่ยมันยุ่งยากไปหมดนะ หลายเรื่องเข้ามาในยุคนี้ นะ แต่คิดว่าผมรู้จักคุณโชยบางส่วนนะ ก็ยินดีในฐานะที่เป็นประธานสภานะ ขอรับผิดชอบ ขอรับผิดชอบ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระศาสนาจักรไทย จะไม่ไปบอกปัดว่าเฮ้ย ศาสนาจักรเราเป็นศาสนาจักรนักบุญเทวดา ไม่ใช่เลยนะ เราจะต้องการการอภัยและเริ่มต้นใหม่ วันนี้เขาบอกกับคุณช่วยว่าคุณยังคงได้รับเลือก Tu es Petrus et super petram edificabo ecclesiam meam คุณยังเป็นศิลาที่พระศาสนาจักรจะต้องตั้งมั่นต่อไป และคุณจะเป็นเปาโลอีกศิลาหนึ่ง ที่จะประกาศความรักของพระเจ้า แผนการของพระเจ้าให้กับคนอื่นๆทั่วไปในประเทศไทย คุณต้องทำตรงนี้ แสงสว่างจุดแล้ว อย่าให้ใครคนหนึ่งมาเป่าแล้วก็ดับ และชีวิตคุณก็ดับ แล้วคุณก็จมลงไป ในโคลนตมที่เขาถมมาให้คุณ คุณต้องเป็นเพชร คุณต้องเป็นแสงสว่าง ใครคนใดเข้าใจไม่เข้าใจ ใครก็จะพูดถึงคนเลวร้าย ช่างหัวมัน เราต้องดีแบบที่เราดี เราต้องเป็นอย่างที่เราเป็น และเราตั้งใจที่จะเป็นคนดี คนดีก็ต้องมีอุปสรรค คนดีจะเป็นมาราตรีก็ต้องงานเยอะ แต่ถ้าคุณจะเป็นนักบุญ นะ คุณพ่อช่วย ช่วยวิงวอนเถิด คุณต้องรับ อุปสรรคเยอะกว่าคนอื่น ขอให้คุณก้าวข้าม ชีวิตคุณไม่ได้จบอยู่แค่นี้ ชีวิตคุณต้องดีกว่า ความตั้งใจในการที่จะบวชเป็นพระสงฆ์ยังคงอยู่และทำได้ ทำได้ตามหน้าที่และอื่นๆที่พระสงฆ์ปัจจุบันทำไม่ได้ ทุกคนติดกับอยู่กับเรื่องของหน้าที่บทบาท เป็นผู้บริหารโรงเรียน เป็นผู้บริหารวัด มันติดกับหลายเรื่อง คุณไปทำในสิ่งที่พวกนั้นทำไม่ได้ ที่พระศาสนาจักรไทยจะต้องได้รับอานิสงส์จากสมาชิกของคณะพระมหาไถ่ ไม่ว่าที่จะบวชหรือไม่ได้บวชก็แล้วแต่ นี่ก็จะเป็นบุญสำหรับพระศาสนาจักรไทย ขอมอบหมายหน้าที่ภารกิจตรงนี้ต่อไป นะ วันนี้ความรู้สึกในการที่คุณเหมือนกับได้รับการบวชใหม่ ให้มันลุกขึ้นมามีกำลัง นะ พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป ด้วย ความกระตือรือร้น และด้วยความสุขและสันติ ขอบคุณครับ